ให้ทางรถเมล์รักง่ายถ่ายดีไม่เห็นจริงถือว่ารูปสวยอะไรรักสวยจริง
วันนี้เอาชุดเล็กมาออกงานให้ลูกค้านะครับ เป็นงานสเปคชุดเล็กคาราโอเกะครับผม
ใจจริง อยู่ในดอนนา
งานทำบุญ
ใจพี่ที่เปรียบรถ
หาญาติผู้ใหญ่
บรรทุกหนักละเต็มลำหนักจนแย่แม่เล่นเลี้ยวตะลึง
ครับ เนี่ยครับเจ้าภาพ กำลังเต้นอยู่เลย
ไม่ถึงปลายทาง
นะฮะ <laughs>
วิ่งจนถนนใจน้องนาไม่ได้ตลอดทางไม่ตรงได้รัก
นะครับ เทคนิค sound ครับคนเดิมครับน้องโค
วิ่งง่ายลอยไว
ครับงานนี้อาหารการกินเพียบเลยครับ
ด้วยใจยอด
อยู่กับพ่อสองคนนะครับ ไม่อดนะฮะวันนี้
หญิงใดแม้ใจเจ้าตก อยู่ดงเขาป่านาตวนถึงจะยากจนคนเจริญพี่ก็เกิดเชิญชวน บูชารักเจ้านะนวลรักจวนติดลม ไม่ขอห่างขอกอดดวงใจแนบไว้ทุกอย่าง
บรรยากาศชุดเล็กคาราโอเกะครับ
ก่อนหน้าจะสิ้นลมปราน
จุดนี้แถวบ้านครับ รับอยู่ 2,500 ครับ
เอาจัดไป